ตลอดระยะเวลาเกือบสิบปีที่เบิ้ลปทุมราชอยู่ในวงการแห่งโลกดนตรีมาอย่างยาวนาน ทั้งเจอมรสุมหนัก และระยะเวลาที่เจิดจรัส เขาได้ผ่านมาหมดทุกรูปแบบ และในวันนี้เบิ้ลปทุมราชได้ตกผลึกกับความคิดใหม่ๆ รวมถึงสิ่งที่คนไม่คาดคิดว่าจะเกิด ผ่านประสบการณ์ที่สะสม เราจะมาเจาะลึกกันว่า เบิ้ลปทุมราชกับศิลปินผู้เคยอยู่จุดสูงสุด ที่วันนี้จะเปิดศักราชใหม่ด้วยการทำอะไรบางอย่าง โปรดติดตามได้ที่นี่
สวัสดีครับผมเบิ้ลปทุมราชครับชื่อจริงชื่อว่านายอาทิตย์สมน้อยครับมาจากจังหวัดอำนาจเจริญครับมันแล้วแต่ว่าเราจะฝันแบบไหนครับถ้าฝันเปียกมันก็จะเปียกเราก็จะชอบลุกมาฉี่ที่นอนถ้าฝันในแบบที่เป็นอนาคตมันก็ฝันทุกคนนั่นแหละครับแต่แต่ละคนก็จะฝันแบบคนละอาชีพกันบางคนอาจจะพอใจในความฝันที่อยู่แบบเป็นเด็กไทยบ้านธรรมดา มานอกคอกนาทำนาทำไร่ แต่ผมฝันไกลไปหน่อยครับอยากเป็นนักร้องอยาก เป็นซุปเปอร์สตาร์อยากเป็นดาราอะไรอย่างนี้ครับถ้าเทียบความลำบากกับคนอื่นๆที่เขาลำบากกว่าในวัยเด็กถ้าไล่ระดับความลำบากหนึ่งถึงสิบผมน่าจะอยู่ประมาณสามอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ถึงขั้นแบบ ยากจนจนต้องไปเขี่ยถังขยะกินไม่ขนาดนั้น พ่อแม่ก็ยังพอแบบหาปูหาปลาให้กินได้ผมว่าผมมีความชอบตั้งแต่เด็กรู้เลยว่าตัวเองชอบมากๆทั้งดนตรีทั้งการร้องเพลงดนตรีชิ้นแรกที่เล่นก็น่าจะเป็นพิณสิ่งที่ชอบที่สุดคือการ ที่ได้พาตัวเองไปอยู่ในดนตรีที่มีเสียงร้องอย่างเช่นเวลาที่ข้างบ้านเขามีงานแต่งกันคนรวยเข้ามาแย่งแฟนฉันโอ้ยอันนั้นมันคนละคนละเรื่องครับหมายถึงว่าเวลาเขามีการจัดงานอ่าอะไรที่เป็นดนตรี เราจะชอบพาตัวเองอยู่ตรงนั้นตลอดซึ่งมันทำให้รู้ว่าเออเราชอบร้องเพลงเราชอบเสียงเพลงไม่เคยคิดหรอกครับว่าพ่อแม่จะรู้ว่าเรารักจนขนาดที่พาตัวเองมาเป็นแบบนี้ผมเชื่อว่ามุมหนึ่งมันเป็นมุมที่เราใช้ชีวิตอยู่ในเรื่องราวของเกษตรกรทำนาทำไร่นอน ทุ่งนาอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ใช้ชีวิตแบบเด็กอีสานทั่วไปส่วนมองผมเรียกว่ามองมันจะมีมองห่างกับมองถี่ ถ้ามองถี่มันจะได้ปลาซิวแต่ถ้ามองห่างมันจะได้พวกปลาตะเพียน จุดเปลี่ยนของการเป็นศิลปินเนี่ยมันมันเริ่มต้นจากที่ยาบ้าราคามันสูงปกติเนี่ยเราจะอยู่เสพอยู่กับสิ่งมึนเมาในทุ่งนากินข้าวกินปลาไม่เข้าบ้าน อยู่ทุ่งนาแต่สิ่งที่ดีที่สุดในวงเล่าเนี่ย มันคือผมชอบเล่นกีตาร์กับเพื่อนทั้งที่ดีดไม่เป็นดีดประมาณสี่คอร์ด E minor C D แล้วก็ G ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ผมรู้สึกว่าอยู่ในของมึนเมาทุกอย่างอบายมุขเพราะช่วงนั้นราคาของพวกสารเสพติดมันราคาสูงขึ้นทุกคนไม่มีเงินจะซื้อ เราก็เลยใช้วิธีการตัดขาดตรงนั้นแล้วก็ไปเสพอย่างอื่น <laughs> อะไรของกูวะเนี่ย มุมมองของการเปลี่ยนให้เป็นศิลปินคือนี่แหละครับความชอบแล้วก็ การที่อยากได้อยากมีอยากเห็น แล้วก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นไปได้นะ สมัยก่อนเวลาที่เราจะได้เห็นศิลปิน นักร้อง เราต้องดูทีวี YouTube มันยังไม่ได้เยอะเนาะสมัยนั้นนะยังไม่มีด้วยซ้ำ อยากเห็นดาราต้องผ่านปกหนังสือ เออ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  เป็นชื่อเป็นแววดาวอะไรเงี้ยปรึกษากับคุณครูแกชื่อว่าอาจารย์เจษฎาผมผมเห็นคนหลายคนมันอาจจะมีชื่อแบบก้องห้วยไร่ ไผ่พงศธร ต่ายอรไทย ครูผวาอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกว่า ถ้าวันหนึ่งเราได้มีโอกาสได้นามสกุลที่มันคล้องจองกับเบิ้ล ตอนแรกผมจะตัดผมจะทำเป็นแบบชื่อให้มันแบบดูอินเตอร์หน่อยเบิ้ลเฟนเดอร์ เบิ้ล F sharp อะไรเงี้ย แต่ว่าผมดูแล้วมันไม่เข้าก็เลยเป็นเบิ้ลปทุมราชคือตอนแรกอ่ะมันมีผู้ใหญ่สนใจแล้วก็เรียกมาคุยผมก็เดินทางมาคนเดียวในรถทัวร์แล้วก็มีพี่คนหนึ่งชื่อป๋าเอกเขาเป็นทีมงานอยู่ในบริษัท อาร์ เอส อาสยามเป็นดีเจเขาก็ไปรับผมไปที่นครปฐมได้ไปเจออาจารย์ต๋อง ต๋องในพิธนานะตรงสูงต๋องอ่ะร้อยแปดสิบเมตรนี่แหละ แล้วก็ไปเจอพวกทีมงานป้าๆลุงๆเขาดูแลตอนนั้นก็ทำเพลงให้กับพี่เนนค่ายสยามก็ไม่ได้คิดนะครับว่าแบบแค่ได้มีโอกาสได้มาเหยียบในค่ายสยามก็คือดีแล้วมันคือเหมือนมันเดินทางมาถึงจุดที่แบบเฮ้ยเด็กคนนึงจาก คนแก่คนเฒ่าช่วงนั้นดูสบายดีทีวีใช่ไหมล่ะช่องของอาสยาม อาร์ เอส เราคิดว่าวันนึงเราได้มาเป็นส่วนหนึ่งในอาสยามมันดีเราไม่ได้คิดว่าจะต้องแบบ โด่งดังอะไรเลยแต่แค่คือครั้นั้นคือคือคือได้โอกาสแล้วอะไร มันก็คิดแบบนั้นแต่พอมันได้อยู่ในจุดที่ มันมันผมว่ามันสมเหตุสมผลนะกับสิ่งที่ผมสู้มาพอเซ็นสัญญาเสร็จปั๊บได้ทำเพลงปล่อยเพลงแรกคืออ้ายมีเหตุผลมันก็ เปลี่ยนชีวิตเลยครับในช่วงแค่สามเดือนสี่เดือนผมมองไม่เห็นอะไรเลยผมมองไม่เห็นอะไรเลยตอนนั้นคือแค่อยากเป็นนักร้องจริงๆเลยเส้นทางเดียวเลย ถ้าถ้าถามในวัยเด็กสองอย่างถ้าไม่ได้เป็นนักร้องก็อยากจะเป็นเอเย่นขายยาบ้านี่แหละครับ ครับผมช่วงนั้นมันปราบปรามเยอะผมก็เลยกลัวก็เลยเลิกอยากจะแบบรับมาราคาหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วก็มาขายสองร้อยห้าสิบเลิกเป็นเอเย่นครับกลับมาก็กลับมาเสพ ราคามันถูกลงครับ พวกก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวราคาเท่ากันเลยเคยเห็นคนพูดนะ เคยเห็นคนพูดว่าพี่เบิ้ลพี่อยู่จุดสูงสุดแล้วทุกวันนี้พี่แบบ ทำอะไรก็ได้แล้วในวงการบันเทิงเป็นดาราเป็นศิลปินเป็นพิธีกรอะไรก็ได้ แต่เราไม่เคยคิดว่าตัวเองไปอยู่จุดนั้นนะ เราใช้วิธีการ บั่นทอนตัวเองไว้เสมอว่า มึงยังไม่ถึงจุดนั้นมึงอย่าเพิ่งคิด คือเขาเขาพูดมาคือเราเรารับเป็นความสุขได้แต่ไม่ใช่คำเหลิงให้เรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่อยู่ในสูงสุดมันไม่มีคำว่าสูงสุดครับทุกอย่างมันต้องมีการเรียนรู้แล้วก็ไต่ระดับไปตามจังหวะชีวิตแล้วก็ ยถากรรมของตัวเองผมเชื่อว่าสิ่งที่ผมทำได้แต่ละอย่างในปัจจุบันเนี่ยสิ่งรอบข้างสำคัญเหมือนกันทีมงาน นักดนตรี พนักงานเบื้องหลังผู้ใหญ่ให้โอกาสอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยเชื่อว่าตัวเองยังไม่ได้อยู่จุดสูงสุดเพียงแต่ได้มีโอกาสไปอยู่ในจุดที่ไม่คิดว่าจะได้อยู่เฉยๆถ้าไม่ได้เป็นศิลปินจะเป็นอะไรถ้าสมัยก่อนนะ มันไม่มีความคิดอย่างอื่นไว้สำรอง เพราะเราไม่มีสิทธิ์ที่จะต่อรองชีวิตตัวเองว่าโอเคถ้ากูไม่ได้เป็นนักร้องกูจะเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ แต่ถ้าปัจจุบัน มันมี ถ้าวันหนึ่งไม่ได้เป็นนักร้องศิลปิน ก็อยากจะเป็นคนหนึ่งที่อยู่ใน เส้นทางของการเงินที่ดี มีความสุขผมชอบพี่โอมค็อกเทลหนึ่งหนึ่งอย่าง ก่อนผมได้นั่งคุยกับพี่โอมค็อกเทลเขาบอกว่าคือด้วยเขาเป็นแบรนด์เนาะเขาอยู่ในหมู่มวลที่เป็นกลุ่ม ได้ด้วยกันเท่ากันไปด้วยกัน ทำงานด้วยกัน เขาบอกว่าเขาต้องให้นักดนตรีของเขาทุกคนนะ มีเงินมีทองเอาตัวรอดและชีวิตแล้วเขาไม่ลำบาก และแต่กับเรามันแตกต่างกันอย่างนี้คือเออพี่โอมแกวางแผนได้ดีแล้วก็ทำได้ แต่อย่างเราเราเป็นคนที่แบบเคยคิดนะอยากอยากจะเป็นนักธุรกิจ เป็นผู้บริหาร ทำนงทำหนังที่แบบตัวเองชอบ ในช่วงที่โควิดมันเข้ามาเราก็เคยคิดแบบนั้นเพราะคิดว่าน่าจะกลับมาร้องเพลงไม่ได้แล้ว กลับมาก็คงพอไม่มีเพลงดังเนี่ยมันก็คงแบบกลายเป็นคนที่แบบรองานแล้วนักดนตรีเขาก็ค่อยเขว ในช่วงนั้นมีนักดนตรีผมกลุ่มแรกๆลาออกหลายคนที่จะกลับไปเป็นราชการกลับไปเป็นคนธรรมดามีครอบครัว เราก็เผื่อตัวเองว่าสักวันหนึ่งจะต้องเป็นคนที่มีเงินให้ได้ เผื่อจะได้ช่วยเหลือพวกเขา อะไรอย่างนี้ครับแต่พอมาปัจจุบันเนี่ยมันก็คิดอีกแบบหนึ่ง ถ้าวันนี้ไม่ได้เป็นศิลปินก็อยากจะเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดี แต่คำว่าครอบครัวของผมเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของ ลูกเมียอย่างเดียว มันคือครอบครัวของทีมงาน อยากให้เขามีเงินเก็บเยอะๆได้ไปทำอะไรที่ถ้าเราทำอะไรแล้วมันดีเราชวนเขา ได้ต่อยอดตัวเองอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายก็คือผู้บริหารนั่นแหละ อยากเป็นผู้บริหารที่ดีมีองค์กรดีๆ มีชีวิตดีๆ อยากกลับไปแก้ไขตอนที่สัญญากับนักดนตรีว่าอีกสี่วันจะโอนเงินให้นะ แล้วผมก็ไม่ได้โอนพวกมันก็เลยแบบนินทาผมอีกกลุ่มหนึ่งโดยที่ผมไม่รู้คนขับรถก็นินทากันเอง ทีนักดนตรีก็บอกว่าไหนพูดแล้วจะทำก็ไม่ทำเขาคิดว่ากูเอาเงินไปหมุนแทงแมนยูหรือเปล่าแต่ผมไม่ได้ไปทำหรอกครับผมใส่อาร์เซนอล ช่วงนั้นฟอร์มมันกำลังตกที่ผ่านมาพอใจไหม ผมพอใจตัวเองเสมอ เพราะเวลาที่ทำอะไรผมตั้งใจ ผมเคยบอกตัวเองนะว่าผมเป็นคนที่แบบขี้เก๊กติดตลกสกปรกแต่ติดหล่อพอใจกับทุกอย่างที่ทำไม่เคยเสียดายถ้ามันผิดพลาดหรือว่าแบบสูญเสียอะไรบางอย่างไปโดยที่ไม่จำเป็น เพราะอย่างน้อยมันก็เป็นเสาหลักอีกอีกอีกอย่างหนึ่งในชีวิต เอาอย่างช่วงหนึ่งนะผมยอมรับเลยช่วงที่มาทำธุรกิจเนี่ย ทำหนังทำอะไรอ่ะเคยเจ๊ง และยิ่งมาถึงช่วงสมัยนี้ที่เรามีงานรองรับคือคอนเสิร์ต เป็นหลักเลยเพราะว่ารายได้จากนักแสดงพรีเซนเตอร์มันไม่ได้เงินตอนนั้นไงมันปีต่อปีต่อปีถึงจะได้ตังค์ใช่ไหมล่ะ เราเคยคิดนะแบบอ้าวโหเงินก้อนเข้ามานี่เคยขอโทษนักดนตรีครั้งหนึ่งในงานจนผมร้องไห้เลย ผมเลือกที่จะเอาเงินตัวนี้มาทำธุรกิจตัวเองบางอย่าง แต่สุดท้ายในใจเราคือว่าถ้ามันสำเร็จจริงผมจะพาพวกเขาไปได้เงินเหมือนผมจะดึงเข้าให้มีหุ้นส่วน จะให้คนละประมาณสักเสี้ยวเปอร์เซ็นต์ ปันผลแบบสหกรณ์หมู่บ้านปีละสิบสองบาท คุณจะเจออะไรในเบิ้ลปทุมราชเรา ก็คงเป็นเรื่องของ เอาเอาตรงๆนะทุกวันนี้คือ ชอบใช้ชีวิตอยู่ใน safe zone ที่ปลอดภัย เหมือนเหมือน คุณจะได้เห็นความจริงใจมากขึ้นมั้งแล้วก็อะไรที่มันเป็นจริง จริงๆผมก็จริงมาตลอดนะ ทั้งหน้ากล้องหลังกล้องผมก็ไม่ใช่คนที่จะไปแบบ fake คุณจะเห็นความจริงใจของผมมากขึ้นคือผมจะเป็นคนแบบเนี้ย ถ้าวันนึงผมต้องถูกเปรียบเทียบว่าเฮ้ยถ้าอยากยกระดับการเป็นเบิ้ลปทุมราชที่จะไปอยู่ในสูงสุดแบบนี้แบบนี้กับแบบพี่คนนี้คนเนี้ย เบิ้ลต้องเปลี่ยนตัวเองใหม่มาเป็นแบบนี้ต้อง mass ต้องแพงขึ้นผมคิดว่าความ mass ของผมมันอยู่ในตัวของผมไม่ใช่การเปลี่ยนแปลง สภาพ การแต่งกายสีหน้าท่าทางอะไรต่างๆขนาดนั้น สองคุณจะได้เห็นธุรกิจที่มัน ที่มันที่มันเป็นรูปรูปธรรมมากขึ้น เพราะปีที่แล้วเป็นปีที่เราลงทุนและก็ทำ มันยังไม่เห็นภาพ ปีนี้น่าจะได้เห็นภาพของธุรกิจที่ทำ อย่างพวก รายการแต่งเพลงอะไรต่างๆผมเคยทำรายการ YouTube กับเพื่อนๆเรื่องชื่อว่า เบิ้ล Top Music แล้วตอนนี้เพลงยังอยู่ในสต็อกเกือบสิบเพลงยังไม่ได้ปล่อย ทำไมถึงไม่ปล่อยทุกคนงงเอ้าทำไมทำเพลงมาเยอะทำไมไม่ ไม่ทำ master ปล่อย ยังไม่อยากปล่อยในวันที่เรายังไม่มีเพลงนำ นำกระแส เพราะเรามีเพลงดังในตำนานแล้วอย่างอ้ายมีเหตุผล ต่างๆพอเราจะมาปล่อยเพลงเพลงหนึ่งที่มัน ยังไม่ได้ถูกนำกระแสสัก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 หนึ่งเพลงนำร่องก่อนก็เลยยังไม่อยากปล่อยเพราะว่างานก็ยังพอมีอยู่ แล้วก็สามที่จะได้เห็นคือ เห็นผมน้ำหนักขึ้น ช่วงปีใหม่นี่ซัดเบียร์ทุกวัน น้ำหนักเคยลงเหลือหกสิบแปดตอนนี้ก็เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้าคุณจะได้เห็น ธุรกิจที่ผมทำเมื่อปีที่แล้วครับคือรายการ ที่ผมตั้งใจมากๆกับ บริษัท Work from Home
เวิร์คพอยท์
WorkPoint ครับ มันจะเป็นรูปธรรมมากขึ้นเห็นภาพมากขึ้นและจะเป็นรายการของคนทั่วประเทศชื่อว่า Song Rider แน่นอนครับเราเคยเห็นเด็กๆที่เขาแบบมีความฝันอยากจะแต่งเพลงให้ศิลปินอะไรเงี้ย เขาจะส่งมาในแชทต่างๆบางคนก็ถูกอ่านบ้างบางคนไม่ถูกอ่านบ้าง และสองคือบางคนเขาทำธุรกิจ จากการเขียนเพลงโดยตรง แต่ในพื้นที่ที่พอไม่มีเพลงดัง พอไม่มีชื่อเสียงในการเขียนเพลงมันก็ไม่มีโอกาสที่คนจะซื้อ ทั้งที่เป็นเพลงที่ดีมากๆอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยคิดว่าเราก็เกิดมาจากการแต่งเพลงในสมัยก่อนก่อนจะได้มาเป็นนักร้องเราแต่งเพลงมาก่อน เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราจะเป็นครูเพลงหรือจะเป็นนักร้อง เพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงนี้เนี่ย มันจะทำให้ ศิลปินนักแต่งเพลงจะได้เปิดโอกาสในการหาพื้นที่หาแสงสว่าง แล้วก็ให้โอกาสคนที่อยากเขียนเพลงให้ศิลปินได้มีโอกาสจริงๆและสองสำหรับศิลปินที่หมดไฟในการเขียนเพลงเหมือนเราเลย รายการนี้มันให้ให้อะไรเราเยอะมาก เราได้เห็นไฟจากเด็กๆหรือว่าผู้ใหญ่ที่เข้ามาในรายการ เขามาเติมไฟให้เรา มันอยู่ที่แนวคิดตอนที่เราคิดว่าเราตันอ่ะมันไม่ใช่ว่าเรา เราไม่มีเนื้อหัวในหัวเพลงนะแค่เราท้อแท้กับการปล่อยเพลงแล้วมันไม่ดัง แต่เราลืมไปหรือยังว่า เรายังไม่ได้ลองทำมันถึงที่สุด เรายังไม่ลองทำมัน จนถึงขั้นที่แบบว่าเฮ้ย เพลงแบบแนวนี้เราก็ทำได้อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยคิดว่ารายการนี้มันให้ทั้งศิลปินและก็ผู้ที่มาในรายการนักแต่งเพลง จุดขายคือแน่นอนครับความสดของรายการที่มันมีเรื่องราวของเรียลิตี้ผมแจ๊ดกล้องครับ แล้วก็ scope ของรายการคือเราไม่ตั้งใจให้มันเป็นเวทีที่ทุกคนต้องมาประกวด แต่มันคือการมาปล่อยความรู้สึกปล่อยของทั้งมุมกล้องต่างๆความเรียวการถือไมค์ถือกีตาร์การปลอบโยนการที่แบบร้องเพลงผิดปั๊บหยุดแล้วถ่ายต่อ คือความเรียลิตี้และก็ความสดที่ทำให้ทุกคนมาที่นี่ไม่ได้มาเพื่อขาดความมั่นใจแต่คุณต้องมาเพื่อสร้างความมั่นใจให้กันและกัน หลังจากนี้นะครับอยากให้สปอนเซอร์เข้ารายการเยอะๆครับ ไม่งั้นผมขาดทุนยับเลยครับ <laughs> ก็หวังเช่นนั้นนะมันจะมีสปอนเซอร์ ตอนนี้เพิ่งเพิ่งได้หนึ่งตัวเป็นยาปันดงลุงศิลป์ ได้ประมาณเจ็ดร้อย <laughs> ก็ให้กำลังใจแหละครับนอนอยู่อิ่มดื่มน้อยลง คิดบวกให้มากขึ้นไม่ใช่บวกแบบว่าโมโหใช้พลังบวกกับผู้คนมากขึ้น แล้วก็ รักษาขนบธรรมเนียมของตัวเองให้มากที่สุด เพราะสิ่งที่เป็นอยู่มันดีมากๆเพียงแต่บางทียังหลงระเริงอยู่ การที่แบบ วางแผนชีวิตผิดบ้างอะไรอย่างเงี้ยทั้งการเงินการใช้ชีวิตต่างๆแล้วก็อยากให้รักษาสิ่งที่สร้างไว้ทั้งเรื่องของรายการ Song Rider แล้วก็ทุกๆอย่างเสียงเพลงแล้วก็ตัวตนที่ที่มีอยู่ให้มันดีและพัฒนาต่อไปครับ เป็นไงได้ฮาด้วยได้สาระด้วย